วันนี้นะครับผมมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับหลังจากที่ไม่ได้รีวิวคีย์บอร์ดนานมากๆแล้วนะครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นของแบรนด์ Thermaltake นะครับหรือว่าโลโก้นี้โลโก้ TT Premium นะครับรุ่นนี้คือ W1 นะครับซึ่ง W1 ตัวนี้มันก็ไม่ได้เน้นความเป็น RGB อลังการ gaming อะไรมากมายนะครับแต่ผมว่าเป็นคีย์บอร์ดสายกลางนะครับสายกลางยังไงอย่างแรกเลยนะครับมันเป็นคีย์บอร์ด wireless ก็ได้นะครับ Bluetooth ก็ได้หรือว่าจะเสียบ dongle ก็ได้หรือว่าใช้ผ่าน USB-C ก็ได้เช่นกัน ดีไซน์ของตัวเขาเนี่ยมันเน้นความเป็น ergonomic เลยนะครับ อย่างที่คุณเห็นเนี่ยบริเวณด้านล่างเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า wrist rest หรือว่าแผงรองข้อมืออยู่นะครับ โดยที่ตัวนี้มันถอดไม่ได้นะ เพราะว่ามันบิวเป็นส่วนหนึ่งของตัว body ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณพิมพ์เนี่ยคุณก็จะได้ใช้ที่แผงรองข้อมือตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนอาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่าบางคนเขาถนัดแบบการไม่มีแผงรองข้อมือมากกว่า ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยไปหาร้านลองใช้ก่อนนะครับโอเค layout อื่นๆนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เป็น layout แบบ 104 ปุ่มมาตรฐานนะครับ ในส่วน mechanical key ตรงนี้ 104 ปุ่มเป็น layout ANSI นะครับ แล้วก็จะมีพวกปุ่มฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามา งานประกอบตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าตามราคานะครับ ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่คีย์บอร์ดที่ราคาประหยัด และก็ไม่ใช่คีย์บอร์ดที่ราคาแพงนะครับ แน่นอนว่างานประกอบของเขามันก็ไม่ได้สู้ไอ้พวกคีย์บอร์ด custom อะไรได้อยู่แล้วนะครับ แต่พวกคีย์บอร์ด custom เนี่ยราคามัน 5 หลักไงครับ แต่ตัวนี้ราคามันแค่ 3,000 กว่าบาทนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นคีย์บอร์ดที่กลุ่มตลาดทั่วไปที่ไปในทางดีหน่อยจะดีกว่า หลักๆ แล้ววัสดุก็เป็นพลาสติกนั่นแหละครับ พูดง่ายๆว่าเป็นพลาสติกที่ออกมาในโทนด้านๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการรักษาความสะอาดตัวนี้จะง่ายนะครับ คุณไม่ต้องมากังวลเรื่องรอยนิ้วมือแต่อย่างใดนะครับ ด้านข้างตัวเครื่องก็มี glossy บ้างนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทาตรงนี้เงาๆ ถ้าจับก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือขึ้นมาได้ แต่ว่ารอยนิ้วมือตรงนี้มันชัดไหมมันก็เห็นไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับ คุณสามารถเช็ดออกได้ง่าย ๆ เลย แกะกล่องมานะครับ ภายในก็จะเห็นว่ามีพวกคู่มืออะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีถ่าน AA มาให้ 2 ก้อนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำการใส่ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าเป็นถ่านประเภทไหนนะครับ หลักๆแล้วก็เป็นถ่าน AA มาตรฐานนะครับ ตรงนี้เป็นถ่าน alkaline นะครับ ไม่ใช่ถ่านชาร์จแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วเวลาถ่านนี้หมดเนี่ยคุณก็ไปหาซื้อเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบถ่านแบบนี้นะ ส่วนตัวผมก็เช่นเดียวกันนะครับ คีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้ถ้ามันเสียบ USB-C ได้เนี่ย ผมอยากจะให้แบตเตอรี่เป็นพวกลิเธียมโพลิเมอร์หรือว่าลิเธียมไอออนจะดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าเวลาใช้ wireless ก็ wireless ไป ส่วนเวลาจะเสียบสายคุณก็เสียบสาย USB ชาร์จเท่านั้นเองไอ้ตัวนี้มันไม่สามารถชาร์จได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าถ้าถ่านก้อนนี้หมดเนี่ยคุณอาจจะไปหาถ่านที่เป็นถ่านชาร์จมาภายนอกเพื่อที่จะได้ใช้โดยที่ไม่ต้องมาเอาถ่านไปทิ้งให้ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรแต่อย่างใด โอเคก็ผ่านเรื่องถ่านไปนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับถ่านแบบนี้ แต่ว่าถ้าคนอื่นคิดว่ามันโอเคก็แล้วแต่นะครับ การเชื่อมต่อเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะฮะ คุณสามารถใช้ Bluetooth 4.2 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ dongle ก็ได้ dongle ตัวนี้ในกรณีที่คอมคุณไม่มี Bluetooth นะครับ แต่ว่าการใช้งานจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณใช้ Bluetooth 4.2 เนี่ย มันจะสามารถทำ Key Rollover หรือกดปุ่มพร้อมกันได้ 6 ตัวพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้ dongle เนี่ยจะได้ 10 ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าคุณใช้ USB-C เนี่ย อันนี้จะเปรียบเทียบกับคีย์บอร์ดทั่วๆไปได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็น N key rollover หรือว่ากี่ปุ่มพร้อมกันก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยซีเรียสตรงนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่า 6 key rollover ของ Bluetooth เนี่ยเราก็ใช้ได้ไม่หมดแล้วนะครับ แต่ก็จะไปซีเรียสในเรื่องของ polling rate มากกว่า เพราะว่าถ้าเป็น Bluetooth เนี่ย polling rate จะอยู่ที่ 125 Hz นะครับ นั่นแปลว่าถ้ามือคุณรัวแบบจัดๆมากๆจริงๆเนี่ยอาจจะมีจังหวะบางจังหวะนะครับที่ปุ่มไม่ register หรือว่าอาจจะมีการปุ่มกดขึ้นซ้ำบ้างในโหมดของ Bluetooth นะครับ ถ้าคุณต้องการความเสถียรจริงๆเนี่ยยังไงก็แนะนำว่าให้ใช้ dongle ตัวนี้ หรือว่าไปเสียบสายดีกว่า เพราะว่าการเสียบสายนี้จะ polling rate สูงสุดถึง 1,000 Hz สายที่ให้มาก็ดูดีเลยนะครับ สายนี้จะเป็นสายถักนะครับ หัวชุบทองมาด้วยช่อง USB ภายในเป็นสีแดงนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนละนะครับ พูดง่ายๆว่าคุณภาพมันก็ดีนะครับ ยกเว้นว่าคุณอยากจะดูดีกว่านี้ไปใช้สาย coil cable ที่พวก นัก mod คีย์บอร์ดเขาใช้กันนะครับ แต่ผมเชื่อว่านัก mod คีย์บอร์ดเขาก็คงไม่ได้มามองคีย์บอร์ดสไตล์นี้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า layout 104 ปุ่มมาตรฐานเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจพวกขาโมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเอาง่ายๆมันไม่ได้มีอะไรแตกต่าง มันอาจจะไม่ได้เฟี้ยวไม่ได้ถูกใจเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะฮะก็จะเห็นว่ามีตัว keycap puller นี้นะครับ เวลาคุณใช้เนี่ยคุณเสียบมาลงไปนะครับ บิดนิดนึง ดึง keycap ออกมาถอดเพื่อเปลี่ยนปุ่มได้ หรือว่าออกมาทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย ส่วนปุ่มตัวนี้ถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไหม ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณชอบกับ feeling การสัมผัสของมันแล้วเนี่ยชอบดีไซน์ต่างๆแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็น keycaps PBT นะครับนั่นหมายความว่าบางคนเขาจะมองว่าคุณภาพดีกว่า ABS นะครับในเรื่องของความสาก texture ต่างๆเนี่ยมันจะดูมีเนื้อมากกว่า ABS นั่นเองนะครับและใช้ไปนานๆข้อดีของ PBT เนี่ยก็คือมันจะไม่มีความเงาไม่มีการ shine นะครับในขณะที่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น keycaps ABS เนี่ยคุณสัมผัสปุ่มในปุ่มหนึ่งนานๆเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าปุ่มนั้นนะมันออกเงาๆ อย่างเช่นพวกเกมเมอร์เนี่ย WASD เนี่ยมันจะเงาก่อนชาวบ้านเขาเลยตัวนี้ PBT มันจะไม่เป็นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแค่บอกข้อดีและข้อด้อยเฉยๆบางคนอาจจะชอบ feeling ของ ABS มากกว่าก็ได้ เพราะว่า PBT เนี่ยรู้สึกพิมพ์แล้วมันจะหนาๆมากกว่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการสกรีนฟอนต์ออกมาตัวนี้ผมว่ามันไม่ใช่แบบที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะว่ามันยังมี texture ยื่นขึ้นมาอยู่ น่าจะเป็นแบบ pad printed นะครับ ไม่ใช่การทำ laser etch ที่มีการยิงเลเซอร์ หรือว่าไม่ใช่การทำ dye sublimation แต่อย่างใด นั่นหมายความว่าคุณใช้ไปนานๆตัวนี้จะมีปุ่มลอกนะ เดี๋ยวมาส่องรายละเอียดแต่ละจุดกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่า bottom row ของตัว keycap ทั้งหมดเนี่ยเป็นขนาดมาตรฐาน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณตัดสินใจจะเปลี่ยน keycap จริงๆเนี่ยตัวนี้มันง่ายนะครับ ไม่ต้องไปดูว่าเอ้ย space bar กี่ U หรือว่าปุ่มฟังก์ชันปุ่ม Windows มันขนาดเท่าไหร่นะครับ เอาพวก keycap standard ทั่วไปเนี่ยมาใส่ได้เลยนะฮะ และตัว function key พวกนี้เป็นยังไงนะครับ หลักๆแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเป็น scroll wheel scroll wheel ตรงนี้มันจะมีน้ำหนักที่ดีพอสมควรเวลาคุณบิดเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีกึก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 ซึ่ง step หนึ่งก็เป็นการปรับ volume ใน Windows ได้เลยนะครับและตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่ปรับแล้วปื๊ดป๊าดไหลไปเลย หรือว่ามันจะขึ้นช้าๆแต่อย่างใดลองใช้จริงนะครับ ตัวนี้ผมว่า work นะฮะถัดมาเป็นปุ่ม mute นะฮะแล้วก็จะมีการสับ game mode นะครับ game mode ในที่นี้ก็คือการ disable พวกปุ่ม Windows ไม่ให้เวลาเล่นเกมแล้วมันลั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นการสับโหมดระหว่างตัว wireless dongle กับตัว Bluetooth นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์อาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า Bluetooth ตัวนี้มันมี 3 device ที่รองรับพร้อมๆกันนะครับ พูดง่ายๆว่าคุณสามารถ pair พร้อมกันได้ 3 ตัวนะครับ อันนึงอาจจะเป็นคอม อีกอันอาจจะเป็นโน้ตบุ๊ก อีกอันอาจจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับ แล้วแต่การใช้งาน แต่บอกไว้เฉยๆว่ามัน save โปรไฟล์และ pair ได้ 3 ตัวพร้อมกัน และฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนจะสงสัยว่า เฮ้ย คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มี RGB เหรอ ทำไมถึงไม่พูดถึงเลย ใช่ครับ ไม่มี RGB นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เขาเน้นความ simple เน้นความเรียบง่ายนะครับ ใช้งานไม่ต้องลง driver ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเป็น utility keyboard ไม่ใช่ gaming keyboard สักทีเดียวนะครับ ไปด้วยฟังก์ชันพวก N-Key Rover ต่างๆของเขาเนี่ย มันก็สามารถเป็น gaming keyboard ได้ด้วยนะครับ โดยที่สวิตช์หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 อันนะเท่าที่เห็นนะครับ อันนี้มีรุ่นอื่นหรือเปล่า ถ้าใครทราบช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ หลักๆแล้วผมเห็นว่ามันจะมี MX Blue กับ MX Red นะครับ ซึ่ง Cherry MX เนี่ยเป็นสวิตช์ที่พูดง่ายๆว่าเป็นอะไรที่ standard ที่สุดแล้วนะครับ เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ เป็นแบรนด์ของประเทศเยอรมนีใช้งานแล้วมีความทนทานนะครับ แต่ feeling ก็อาจจะดูจำเจ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับ MX Blue กับ MX Red ก็เป็น feeling ที่ basic ที่สุดนะครับ Blue คือ switch clicky นั่นหมายความว่าเวลาคุณพิมพ์เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์2จังหวะนะครับ ลองฟังเสียง ก็พิมพ์งานแล้วจะฟินนะครับ แต่เล่นเกมก็อาจจะติดขัดนิดหน่อย เพราะว่าถ้าคุณแบบ voice chat หรือว่าเปิดเสียงคุยกับชาวบ้านก็ด้วยเนี่ยคุณก็ลองฟังนะ เนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ยแล้วผมก็มีการ WSD WSD ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ลองคิดดูนะครับว่าเพื่อนของคุณ teammate ของคุณจะรำคาญหรือเปล่านะครับในขณะเดียวกัน Switch MX Red เนี่ยมันจะไม่มีเสียงแบบนี้นะครับ เป็นสวิตช์จังหวะเดียว อาจจะเหมาะกับการเล่นเกมมากกว่า แต่ว่าอาจจะพิมพ์งานมันไม่เท่า Blue ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำว่าไปลองตัวจริงและตัดสินใจเองนะครับว่าคุณชอบสวิตช์ไหนมากกว่ากัน ส่วนขาตั้งด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในตำแหน่งที่แปลกนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณไม่เปิดขาตั้งเนี่ยจะเห็นว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมีองศาชันอยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ยังเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่แบนอยู่ แต่ถ้าคุณเปิดขาตั้งด้านล่างออกมาเนี่ยมันจะเอียงมาด้านข้างเนี่ย มันไม่ใช่แบบแนวตั้งเหมือนปกตินะครับ ก็อาจจะเพิ่มองศาการพิมพ์ขึ้นมานิดนึงนะครับ ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้มีการปรับตำแหน่งมาให้ระดับเดียวเท่านั้น โดยรวมแล้วนะครับ ราคา 3,000 กว่าบาท ตัวนี้ผมว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คีย์บอร์ดที่งานประกอบระดับนี้มันก็ราคาประมาณนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าตัวนี้คุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะครับ เอาเป็นว่าราคาเหมาะสมจะดีกว่านะครับ การใช้งานอะไรต่างๆ ผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ ทั้งเรื่องฟีเจอร์อะไรต่างๆโอเคหมดนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่อย่างเดียวที่ผมอยากให้เป็นแบตเตอรี่ในตัวสามารถชาร์จได้มากกว่านะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ Keycaps Feeling การใช้งานมันดีแล้วแหละ แต่ว่า texture การสกรีนของเขาเนี่ยผมยังไม่ถูกใจนะครับ อยากได้ texture เป็น dye sub มากกว่า เพราะว่า dye sub เนี่ยมันจะทนทานมากกว่านี้ และ texture แบบนี้เวลาคุณไปลูบๆเนี่ยคุณจะรู้สึกด้วยว่ามันมีอะไรนูนๆขึ้นมา ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่จับคีย์บอร์ดมาเยอะจริงๆเนี่ยแบบนี้จะยังไม่ถูกใจนะครับ แต่อื่นๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่มา picky หรือว่ามาจับผิดรายละเอียดอะไรต่างๆแบบผมเนี่ยผมมองว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่จบให้คุณได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณจะเสียบสายก็ได้ ถ้าต้องการเล่นเกมแบบไม่เอา delay อะไรเลย หรือว่าถ้าคุณรับได้ delay เล็กๆน้อยๆคุณก็ใช้ dongle ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้หนักหนาขนาดที่คุณแบบเล่นเกมไม่ได้นะ ตัว dongle ยังเล่นเกมได้ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ Bluetooth อะไรเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามี delay หรือว่าจังหวะที่เล่นเกมแล้วพลาดได้บ้างเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเล่นเกมเนี่ยควรใช้ dongle หรือว่าเสียบสาย แต่ถ้าคุณทำงานเฉยๆเนี่ย Bluetooth ไม่มีปัญหาการเชื่อมต่อต่างๆ ก็ถือว่าเสถียรดีครับ